สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามา ไหว้พระที่ วัดป่าภูผาชัน อำเภอปักธงชัยตำบลตะขบนะครับผมเดี๋ยวเราไปชม กันเลยครับผม ไป นี่ ไปไหว้พระพุทธบาทกันครับผม มาดูพ่อลูกคู่นี้ขึ้นไปไหวไหม ไปกันเลย
มีหมายไว้ด้วย
เราขึ้นมาครับ
เดี๋ยวพ่อเถอะ พ่อแบกน้ำหนักตัวเองก็เหนื่อยแล้วลูกมาดึงไปอีกแล้ว
ดู ไปกันต่อ ถึงแล้วถึงแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เหนื่อย รอยพระพุทธบาท จำลองนะครับ สาธุ
ไม่ใช่อันนี้แกะสลัก
อันนี้จำลอง
อันนั้นออกไม่ได้อันนั้นแกะไม่ได้
อันไหน
ไม่ใช่มันแบบนี้มันเป็น
มันไม่พัง
กระเช้าเขาเพิ่งทำ
อ๋อครับ
แต่คราวนี้ว่า คนที่ขนของขึ้นมา
ขึ้นเขาจะของขึ้น
อ๋อ ครับเพื่อนๆตอนนี้ เราถึง สถานที่ปฏิบัติธรรมของวัดภูผาชันแล้วนะครับ ขึ้นมาเหนื่อยไหม เหนื่อยโอ้โห นี่ครับบรรยากาศข้างบน สวยงามครับผม ร่มรื่น นะข้างล่างเลยนะครับ ร่มรื่นดีครับผม ครับ เดี๋ยวตอนนี้
จะมีข้างบน
เข้าไปอีกครับ
ยังไม่สุด ทำดาวไปดู
เฮ้ยนี่แกะสลัก
แต่สลักขึ้นไปแล้วก็จะ ไปก่อน
แต่ก่อนมันยังไม่ได้ลาดตรงนี้แต่ก่อนมันเป็นพื้นปูนธรรมดา
ตอนนี้ผมถึงลานธรรม ดาวดึงส์นะครับผมนี่นะครับ นี่อุโมงค์ทางลอด แล้วก็เจอมือ ลานธรรมยามา สมเด็จ องค์สมเด็จ ไปจุดสุดท้ายแล้วจะถึงแล้วไปเจอ รอยพระพุทธบาท ข้างบนยอดนะครับผม ต้องได้อุ้มนิดนึงแหละ ไปไหมล่ะ ได้อยู่
บ่าลูกขึ้นตรงนี้
ไม่ต้องไปก็ได้เดี๋ยวลูก
เออเดี๋ยวไปดูแป๊บนึง
เก็บภาพมาฝาก
เออเก็บภาพมาฝาก ทางขึ้นก็ ยังไม่ได้ปรับปรุงนะครับผม
ไม่ใช่ว่าไม่ได้ปรับปรุงเขาไม่ปรับปรุงตรงนี้
เขา ใช่ไหมพี่
ทำไมต้องให้เขา
ยังยังไม่ได้สร้างใช่ไหมครับ ไม่สร้างต่อ เอาละครับ
หน้าฝนไม่น่าฝน
จะถึงจุดสุดยอดแล้ว ของวัดป่าภูผาชัน ถึงแล้วครับผม รอยพระพุทธบาท เอาละครับ ตอนนี้ผมพาเพื่อนๆมาถึง รอยพระพุทธบาท ภูผาชันแล้วนะครับผม นี่นะครับ อ๋อ อันนี้เป็นรอยแบบนี้เลยเหรอครับพี่ ที่เขาเห็นแรก
เป็นอย่างนั้นนะ ตอนแรก
ๆรอยพระพุทธบาทวัดป่าภูผาชัน เบื้องขวาทั้งสองข้างนะครับผม ขึ้นได้เหรอฟังนะชิดซ้ายนะ ครับ มาช่วยแม่ชี ทำความสะอาด เจดีย์ นี่แหละครับคือ สถาน ที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งของ นครราชสีมานะครับวัดป่าภูผาชันนะครับ เชิญมาเที่ยวชมและมาสักการะพระ ได้นะครับที่
คนไหนว่างๆแวะมานะครับอย่าลืม
วัดป่าภูผาชันนะครับตำบลตะขบ นี่นะครับนี่เลยนะครับ ตำบลตะขบอำเภอปักธงชัยนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับเดี๋ยว ได้ เพื่อนๆสนใจจะมาทำบุญและมาเที่ยวชมวัดกันนะครับผม คลิปนี้ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ